สวัสดีทุกท่านครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับอันนี้มา รีวิวไม่ใช่จอยหรอกเรียกว่าเป็นแผงควบคุมนะครับ ถ้ามีเสียงก็คือเหมือนเดิมนะครับ มัน ไอพวกลิงมีปีกมันกำลังจะโวยวายนะครับ เพราะว่า ถ่ายตอนคืนนะครับ <laughs> มันกำลังจะนอน โอเค ช่างมันไปนะครับ ที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับก็คือ ขอเรียกจอยก็แล้วกันจะได้ตัวปาก มันคือจอยสติ๊กของ Winwing นะครับ ที่ชื่อว่าFlight Panel Combat Ready นะครับ2นะหมายความว่าไอตัวจอยตัวนี้เนี่ยนะครับ มันมีรุ่นก่อนหน้านี้แล้วนะครับ1ตัวนะครับ แต่ว่าจะเป็น 2 ชิ้นนะครับ อันนั้น Combat Panel 1 ซึ่ง Combat Panel 1 เนี่ย มันไม่มีขายแล้วนะครับ แล้วก็ Combat Panel 1 จะมีการแยก ฟังก์ชันออกไปคนละส่วน แล้วก็มีปุ่มเยอะกว่าเนาะแต่ว่าไอ้ปุ่มเยอะกว่านั่นนะมันอาจจะเป็นปุ่มที่ไม่ได้ใช้นะครับ ส่วนไอ้ Combat Ready 2 อันเนี้ยเนี่ยนะครับ มันจะรวมอันที่1นะครับ2ตัวที่แยกกันไปเนี่ยให้มาอยู่ในอันเดียวกันนะครับ รูปร่างหน้าตาเนี่ย มันจะอิงจากเครื่อง S8 S8C นะครับ ก็คือ DCS นั่นแหละนะครับ แต่ว่าการรวมแผง control เนี่ย มันมาอยู่ในจอตัวเดียวกัน มันก็จะมีบางอย่างที่ไม่ตรงนะครับอะไรบ้างล่ะอย่างเช่นนะครับ ฝั่งขวานะครับ hook กับ float wing นะครับ ก็คือที่ล็อกปีกเนี่ย มันจะต้องอยู่ตรงหัวเข่าขวาเรานะครับ แต่เนี้ยมันรวมอยู่ในจอเดียวกันนะครับ select jettison นะครับ เลือกสถานีสำหรับ เลือก pylon สำหรับการดีดอุปกรณ์ทิ้งนะครับ อันเนี้ยมันก็ต้องอยู่ตรงหัวเข่าเราเหมือนกัน แต่ว่าอยู่ตรง หน้าๆนะครับ ก็คือแผง fuel นะแผงเครื่องยนต์พี่บอกตัวเลขเครื่องยนต์นะครับไอ้ตรงนี้ก็อยู่ตรงหัวเข่านะครับงั้น มันจะไม่ตรงกันแต่ว่า ทั่วข้อความปุ่มอะไรต่างๆเนี่ยมันจะตรงกันนะครับ แค่มันมารวมอยู่ในเป็น box เดียวกันนะครับ เพื่อความสะดวก ประมาณนั้นแหละมั้ง <laughs> นะครับ โอเค แล้วไอ้นี่ผมซื้อมาทำไมคือวอนนะครับ คืออยากลองไม่ใช่อยากลองอยากเอามาติดเฉยๆ แล้วมันมีอะไรบ้างนะครับเรื่องวัสดุก่อนนะครับ พลาสติกนะครับ น่าจะเป็นไฟเบอร์แข็ง ABS เปล่าไม่แน่ใจผมจำชื่อไม่ได้นะครับ แต่ว่า เป็นพลาสติกนะครับ สวิตช์นะครับ ยกเว้นสวิตช์คันโยกนะ อย่างเดียวนะ พวกเนี้ยนะครับ อันเนี้ยจะเป็นเหล็กน่าจะเป็นอลูมิเนียมนะ ซึ่งไฟดูดผมเรียบร้อยนะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แล้วแต่จอ X5 แล้วจับทีไรแม่งดูดทุกที โอเค ส่วนพวกคันโยกพวกนี้นะครับ landing gear hook float wing นะครับ เป็นพลาสติกนะครับ โอเค ฟังก์ชันมีอะไรบ้าง หลักๆ คือมันเป็นปุ่มกดนะครับ นี่คือปุ่มกดนะครับ นี่ก็ปุ่มกด ปุ่มนี้ก็เป็นปุ่มกดนะครับ สิ่งที่ผมรู้สึกเสียดายในจอยนี้ก็คือเรื่องของ การ pull switch นะครับ บางอย่าง มันไม่มีนะครับ หรือว่ามันอาจจะตกหล่นแปลกๆไป อะไรบ้างล่ะอย่างหลักๆเลยนะ ที่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยดีคือตัว float wing นะครับ ไอเนี่ย ถ้าเป็นใน S8 อ่ะ เราจะต้องดึงขึ้นมาก่อนนะครับ หรือว่าเอาง่ายเวลามันพับปีกอยู่ใช่ไหม เราจะบิดมาที่ spare คือกลางแล้วก็ ดันลงไปมันจะเป็นสลักล็อกนะ แต่อันเนี้ย คุณได้ยินเสียงนะมันเป็นแก๊กๆก็คือมันเป็นปุ่มกดนะดังนั้นคุณสามารถหมุนไปมาได้ตลอดเวลาซึ่ง ผมว่าจริงๆมันควรจะเป็นอะไรที่ดึงลงมาได้แล้วกดลงไปปุ๊บก็เป็น trigger หนึ่งนะครับ แต่เขาไม่ได้ทำใส่ตรงนี้นะครับแต่ว่าเขาไปทำใส่ตัวเบรกแทน ตัวเบรกหรือ parking brake เนี่ย ถ้าดึงมาเป็นสวิตช์หนึ่งกดลงไปอีกสวิตช์หนึ่งบิดซ้ายไปสวิตช์หนึ่งบิดขวาไปสวิตช์หนึ่งดังนั้น ไอเนี่ยจะเป็น4สวิตช์นะ four way switch นะครับ มีอะไรอีกบ้างนะครับ ผม ไล่จากซ้ายไปขวากันเรื่องปุ่มนะครับ อันนี้ปุ่ม master caution นะครับมันจะมีไฟนะครับพวกปุ่ม ต่างๆพวกนี้ตรงนี้ก็มีไฟนะครับถ้าเสียบสายไฟแล้วเราก็ ไปเซตในโปรแกรม SimApp Pro นะครับให้มันสว่างเท่าไหร่ก็ได้หรือจะให้มัน sync กับ DCS ก็ได้นะครับ นี่ปุ่มกดอันนี้ก็ปุ่มกดนะครับ Landing Gear นะครับ Handle Gear คุณจะไม่สามารถเดินขึ้นได้นะครับคุณจะต้องดึงออกมาก่อนนะครับ ดึงนิดเดียวนะครับแล้วก็มาถึงจะ สไลด์ขึ้นไปได้นะครับเวลาดึงลงก็เช่นเดียวกันครับดึงออกมาแล้วก็สไลด์ลง คันโยกสีแดงอันนี้มีแสงนะครับถ้า ตั้งให้มัน sync กับ DCS เนี่ยเวลาเราบินช้าๆ stall เนี่ยไฟแดงตอนนี้ก็จะสว่างปิ๊บปิ๊บตรงกันก็เป็น trick นะครับ ตัวคันโยกนี้มีปุ่ม3อันนะครับก็คือ บน1นะครับ กลางที่มีสลักล็อกเนี่ย2แล้วก็ล่างสุดคือ3นะครับ ตรงกลางเนี่ย ไม่ต้องดึงนะครับก็คือสามารถโยกได้เลยเป็นเหมือนตำแหน่ง position standby นั้นเอานิ้วตบเนี่ยก็ดึงได้นะครับ โอเคทีนี้ตัวดึงเวลาดึงอันนี้มันจะต้องดึงจากซ้ายนะครับหน้าข้างนะครับเพราะว่า ถ้าคุณดึงจากตรงกลางเนี่ย นิ้วผมใหญ่คุณจะว่าเนี่ยนิ้วมันจะไปชนกับสวิตช์พวกนี้นะครับ มันก็จะไม่เหมาะนะ แล้วก็ต้องดึงแบบ เอานิ้วสอดแล้วก็ดึงขึ้นลงขึ้นลงนะครับโอเค launch bar ขึ้นลง taxi slide ขึ้นลง hook bypass ก็ขึ้นลงนะครับ2จังหวะ flap position 3จังหวะนะครับ anti skid จะดึงไม่ได้นะครับสับขึ้นไม่ได้คุณจะต้องดึงขึ้นมาก่อน แล้วโยกแล้วปล่อยนะครับ แบบนี้ อันนี้แบบเดียวกันนะครับก็ ใช้นิ้วจิกแล้วก็ดึงนะครับโอเค probe switch นะครับ3ตำแหน่ง parking brake บอกแล้ว4ตำแหน่ง select gauge นะครับอันนี้ตัวบิด4ตำแหน่งนะครับ1 2 3 4นะ ไม่4 5ตำแหน่ง ก็1 2 3 4 5กดตรงไปเป็น1สวิตช์นะครับโอเคหมดละ ตรงนี้ก็5สวิตช์นะครับไม่มีอะไร ขวามือ hook นะครับเป็น3ตำแหน่งนะครับเหมือนกับเกียร์เลย ดึงลงไม่ได้ต้อง ดึงขึ้นก่อนนะครับถึงจะสับลงได้นะครับ ก็ลง1ตรงกลาง standby 2ดันขึ้น3นะครับโอเค ปีก3ตำแหน่งนะครับเริ่มโวยวายแล้ว เราเพลงกันตอนนี้นี่ สามตำแหน่งแล้วกดอีกหนึ่งจังหวะนะครับ ด้านหลังเนี่ยเชื่อมต่อโดย USB-C นะครับ แล้วก็มีเกลียวล็อกเนี่ย 12 จุดนะครับ ก็ติดกันได้แต่ตามสบายนะครับ ในกล่องจะมี plate holder มาให้นะครับ 2 ชิ้นนะครับ เหมือนตัว FD ที่ผมเคยซื้อนะครับแบบเดียวกันเลย โอเค อ่ะ นี่ทั้งหมดก็มีประมาณนี้ มันไม่มีปุ่มแกนนะครับ เป็นปุ่มกดทั้งหมดนะครับ ตัวโปรแกรมจะเห็นเป็นปุ่มกดเท่านั้นนะ ไม่มีการ บิดเป็นแกน axis อะไรทั้งสิ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปใช้ให้ดู โอเคครับ ก็ ใช้งานประมาณนี้นะครับหลักๆก็คือเป็นปุ่มกดและคันโยกเนาะ มันไม่ได้ช่วยอะไร <laughs> มากนะครับ แต่ว่าเป็นเรื่องของ feeling นะครับ แต่ว่า ยังไงดี คือถ้าเรานึกถึงการเล่นในเครื่องบินลำอื่นเนาะหรือว่าความสะดวกเนี้ย โอเคเขาออกแบบมาแบบเนี้ย มันดีนะครับ เพราะว่ามันรวมทุกอย่างอยู่ในเดียว แต่ว่า ถ้าเอาไปทำ whole cockpit หรือว่าอะไรที่อยากให้มันเหมือนมากกว่านี้ มันไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ครบ มันไม่ใช่ไม่ครบสิ มันไม่ถูกตำแหน่งนะครับ คุณก็จะเห็นว่าอย่างเนี้ยใน TSET เนี่ยคุณจะเห็นว่า ตัว Weapon Station แล้วก็ Handle Gear เนี่ย มันจะต้องไม่มีตัวอยู่ตรงกลางนี้นะครับ แต่อันเนี้ยมันมีนะครับ แต่ว่าตำแหน่ง การดีไซน์ที่เขาพยายามวางเนี่ยก็พยายามใกล้เคียงที่สุดเนาะกับในเครื่องเนาะ แต่ก็จะมีบางอย่างที่มัน อาจจะ มันรวบรัดอยู่ในเดียว อาจจะสะดวกอย่างนึงก็ได้ อาจจะไม่สะดวกอย่างนึงก็ได้ แต่เวลาวางตัวนี้เนี่ย เวลาใช้งานเวลาเล่นเนี่ย มันจะต้องวางที่ข้างซ้ายนะครับ เพราะว่า มือซ้ายเราจับคันเร่งเรา ปล่อยละมือได้ แต่ว่ามือขวาเราจับ stick เนี่ยเราไม่สามารถละมือได้นะครับ โอเค ก่อนจากกันไป ทีนี้คุณจะถามว่านอกจากของ Winwing แล้วมีของอะไรอีกไหมคำตอบคือมีของ Moza นะครับ ของ Moza จะมีขนาดที่เล็กกว่านะ ถ้าที่ผมเทียบดูก็คือมันจะขนาดประมาณเท่ากับฐานของ ตัว Orion หรือว่าฐานของตัว Warthog นะครับ มันจะพอดีกันเลยนะครับ แล้วก็แต่ว่าปุ่มกดมันจะน้อยกว่านี้นะครับ แต่ว่าการดีไซน์ต่างๆมันก็จะมารวมๆกันนี่แหละ หลักๆถ้าจะไม่ผิดที่มันไม่มีคือมันไม่มีตัวJettison Station Selection นะครับ ไม่มีมันมีแค่ Select Jet อย่างเดียวมั้งจะไม่ผิดนะครับ ส่วนราคาเนี่ยมันจะพอๆกันเลยนะครับ มันไม่ต่างกันมากนะครับ แต่ว่าถ้าคนที่อยากได้ ปุ่มเยอะๆนะครับ ก็อาจจะไปอันนี้อาจจะดีกว่า แต่ถ้าใครที่ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องปุ่มเยอะขนาดนั้น แค่อยากให้มีกด feeling หน่อยก็ Moza อาจจะดีกว่าก็ได้นะ แล้วแต่คนนะครับ โอเคงั้นคลิปนี้จบเพียงนี้ครับไว้เจอคลิปไปนะครับ